คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับผม คลิปนี้จะมารีวิวนะครับผมตัวละครที่มีการ อี เอ็กซ์ มานะครับซึ่งก็ไม่คิดว่ามันจะ อี เอ็กซ์ นะครับผมตัวละครอย่าง Saitama นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับจะเป็น Bounty Deadly Serious นะครับก็คือมีเหมือนมันเหมือนเดิมทุกอย่างนะ stat เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะตีไฮบริดแต่เขาเปลี่ยนธาตุนะครับโดยปกติเนี่ยตัวของ Saitama เนี่ยจะเป็นตัวไร้ธาตุนะครับแล้วพอ อี เอ็กซ์ เนี่ยก็กลายเป็นธาตุพืชนั่นเองนะครับแล้วก็จะตีกายภาพอย่างนี้เนาะ stat ก็เนี่ยเลยครับ damage สิบห้า ล้านนะครับวงการโจมตี สี่สิบสอง แล้วก็ cooldown หก วินะครับ buff กิจแล้วก็เป็น enchant ของ defense นั่นเองนะครับอ่ะในส่วนของ skill tree นะครับผม skill tree ก็ตามนี้เลยเนาะเป็นสาย critical นั่นเองนะครับแล้วก็วิธีการหาของตัวนี้ก็สามารถไปดูคลิปที่รีวิวตัวละครของมันเลยนะครับได้เลยนะครับส่วนวิธีการ อี เอ็กซ์ ก็มาตรงนี้ครับมาตรงของ raid เนาะเรากดปุ่ม teleport มาที่ raid นะครับแล้วก็จะมีโกโจยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ลงในส่วนของ Infernal Boot เนาะก็สามารถที่จะ อี เอ็กซ์ ตัวของ Saitama ได้แล้วนั่นเองนะครับเอ้ยยังไม่พอยังไม่พอการที่จะรีวิวการที่จะ อี เอ็กซ์ Saitama มันต้องจำได้ว่ามันเหมือนจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนจะต้องมีตัวไอ้นี่ด้วยผมจำได้ผมจำจากรหัสหลักผมได้ตัวของนี่ทุกคนต้องมาลงอันเนี้ยอีกรอบหนึ่งหาไอเนี้ยสองอันแล้วก็หาไอเนี้ยอันหนึ่งนะ <laughs> ก็ค่อนข้างยุ่งยากนะครับเรียกใช้คำว่ายุ่งยากเลยทีเดียวก็ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันว่ามันจะน่า อีโวไหมนะครับผมก็ ไอ ดี นี้เนี่ยผมเป็น ไอ ดี ของ Just Look นะครับขอบคุณ Just Look มากเลยนะครับผมที่ส่งรหัสมาให้รีวิวนะครับผมขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน map กันนะครับผมว่าตัวละครอย่าง Saitama จะเป็นยังไงนะครับผมไปสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวเนี่ยแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาเราก็เข้ามาใน map แล้วนะครับผมตัวของ Saitama เนาะจะมีค่าวางอยู่ที่ ห้าพัน นะครับมันไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย มันจะวางแล้วมันจะไอ้นี่ไหมเนี่ยมาก็โหการโจมตีก็ยังเป็น Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเนี่ยครับ แต่คือระยะมันยังง่อยเหมือนเดิมอะ <laughs> เนาะถ้าใครเคยใช้ก็จะรู้นะว่าระยะมันยังกากๆเหมือนเดิมอยู่นะครับอ่ะต่อมาเรามาดูดูในส่วนของ passive กันเนี่ย passive แรกเนาะโอ้โห Rapid Consecutive Punch เนี่ยครับทุกการโจมตี ห้า ครั้งที่ติดอ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกครั้งที่ตีเขาเรียกว่า miss ตีคีพลาดเนาะคือตีติดคือแบบตีไม่ตีติดคีอ่ะอ่าโอเค ตีไม่ตีติดคีห้าครั้งนะครับตัวบาวดี้เนี่ยจะทำการโจมตีฮะ perform สิบ follow up at อ้าว inversion <laughs> มาจากไหนวะเนี่ยอ่ะ perform สิบ attack in quick เอ่อ succession เหรอ เหมือนเป็นการโจมตี สิบ ครั้งรวดเหรอฮะแล้วหนึ่งครั้งเนี่ย ศูนย์จุดห้า วิเหรอ แล้วหลังจากนั้นหลังจากโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งฮิตสูงสุดที่ สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ให้ตัวเองเหรอ โอ้ แปลกๆนะอ่ะ ต่อมาเนี่ยผมทุกการทุกๆ สาม ครั้งที่ passive นี้ทำงานเนาะจะทำให้เพิ่มในส่วนของ skill กดอย่างซีเรียสนะครับเข้ามาเนาะ skill กดซีเรียสนะครับหลอดมาไงเออหลอดหลอดมาไงเนี่ยลงไม่กี่ wave หลอดมาเฉยเลยอ่ะต่อมาเนี่ยครับผมในส่วนของ passive ต่อมานะ Crowd Control เนี่ยครับเมื่อศัตรูเนี่ยครับผมอยู่ในระยะมากกว่าเอ่อมากกว่า ยี่สิบ ตัวนะครับแหมออกเหนือเลย จะบวก damage ศูนย์จุดห้า นะครับต่อศัตรูนะครับที่เข้ามาในระยะนะครับผมสูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็จะตัวเนี้ย passive นี้เหมือนจะอยู่เป็นเวลา หกสิบ วิ แล้วก็จะมี cooldown แปดสิบ วินะครับอ่ะต่อมาเนี่ยผมถ้าศัตรูเนี่ยครับตายระหว่างที่ตัวของ buff เนี้ยยังทำงานอยู่นะครับจะทำให้ทำ damage แรงขึ้นนะครับ สองจุดห้า เท่าเนี่ยในระยะเนาะแล้วก็สูงสุดเนี่ย ยี่สิบ เท่านั่นเองนะครับ <laughs> แล้วก็จะบวกระยะแบบถาวรนะครับสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยระยะแบบถาวร สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> อ่ะต่อมาเนี่ยครับผมเมื่อมีศัตรูเนี่ยครับผมเข้ามาในในระยะเนาะห้าบอสเขาเรียกว่าเมื่อมีบอสห้าตัวเนี่ยครับผมเข้ามาในระยะของตัวอย่าง Saitama เนาะจะทำให้เกิดผลดังนี้นะครับก็คือจะเพิ่มในส่วนของ Serious Ability เป็นเวลา หกสิบ วิเหมือนกันนะครับ Serious Ability เหมือนกับอันนี้เลยนะนะครับทีนี้เรามาดู damage กันครับเนาะก็ damage ตามนี้เลยนะครับอัพไปครับผมคือทุกอย่างอะไรมันเหมือนเดิมหมดเนาะ Mirror Clone อะไรอย่างเงี้ยอ่ะการโจมตีเป็น Circle เอ โอ อี แบบนี้นะครับแบบนี้คือคือเหมือนเดิมหมดเลยนะนะครับแล้วก็มี skill กดเพิ่มมานะครับเป็น normal punch เนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ damage เก้าร้อยล้านแล้วนะเออคือคือร่างก่อนหน้านี้ก็ damage เวอร์แล้วนะอ่ะตอนนี้เป็น Air Assault นะครับก็เป็น skill เนาะก็เป็นโอ้ Full เอ โอ อี นะครับเอ้ยแต่เหมือนระยะมันจะดีขึ้นปะอืมระยะมันดีขึ้นกว่าร่างก่อนปะร่างก่อนนี่ระยะไม่ถึงร้อยนะอ่ะอัพไปครับผมมี skill กดเพิ่มเนาะซีเรียสนะครับ แล้วก็จะมี Deadly Serious Punch นะครับ โอเค damage ตอนนี้เนี่ยผมจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก บี นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยแปดสิบสองนะครับ ก็ระยะก็ยังไม่ได้ ก็ได้อยู่มั้ง <laughs> ก็ได้อยู่เฮ้ยแต่เป็นธาตุพืชที่โอเคนะ damage เนี่ยสิบวิเนี่ยสิบวิก็ไม่ได้ช้านะ บวกกับ passive เนี่ย ถ้าติดเนี่ย passive แรกเนี่ยที่ตีติดคีพลาดนะครับ จะทำให้ทำ damage เนี่ย ศูนย์จุดห้า นะครับ เป็น สิบ ครั้งเนาะประมาณนี้นะครับก็ก็ได้อยู่นะเอออ่ะต่อมาก็เรามาดูในส่วนของ skill กดกันเนาะ skill กดนี้ครับ normal punch นะครับเมื่อกด skill นี้ครับจะทำ damage ห้าสิบ เท่านะครับใส่ศัตรูในระยะนะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage critical นะครับเป็นเวลา หกสิบ วินั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดตัวของอันนี้เนาะประมาณนี้อ่ะกด normal punch ครับปึ๊บก็เหมือนเป็นการเหมือนมันมันมีเอฟเฟกอยู่นะเฮ้ยเหมือนมีเอฟเฟกอยู่นะ เมื่อกี้เนาะแค่นี้นะครับแล้วก็บวกอัตราตามนี้เนาะอืมมาทีนี้ต่อมานะครับผม skill อย่าง Deadly Serious Punch เนาะ skill นี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมี สามสิบ wave ขึ้นไปนะครับผมถึงจะกดได้เนาะทำ damage ห้า ทีนะครับผมใส่ทำ damage ห้า ทีโดยที่นับโหเหมือนจะนับจำนวนการกดของ normal punch นะครับ ยิ่งกด normal punch เยอะเท่าไหร่ ยิ่งทำให้กดในส่วนของไอ Deadly Serious Punch เนี่ยแรงขึ้นเนาะซึ่งสูงสุดเนี่ยห้าสิบ ทีเนี่ยครับแล้วก็เมื่อกด skill เนี้ยผมจะกดเอ่อจะทำให้ instantly kill ศัตรูเนี่ยผมที่เลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับแล้วก็จะทำให้สูญเสีย damage เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หกสิบ วิ ก็ โอ้ห้าสิบทีเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันตีพวกสุคุนะเข้าป่าวะ ไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้า เพราะมันไม่ใช่ instantly kill ไม่น่าเข้านะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีบกดไปด้วยเนาะ เพราะเผื่อมันจะมีคำว่าไอ้ skill กดของไอซีเรียสมานะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยก็แค่ต่อยออกไป อืม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โดนลบอย่างนี้ เดี๋ยวรอ skill กดอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นซีเรียสเนาะ เรามาดูว่าซีเรียสมันทำอะไรได้ เออ มันทำไมมันติดซีเรียสยากจัง ด้วยด้วยความที่มันตีนานด้วยแหละเนาะ นี่ไงซีเรียสมาแล้ว อ่ะซีเรียสมาแล้วนะครับผมซีเรียสเนี่ยทำอะไรได้เนาะ ก็เมื่อกด skill เนี้ยผมจะทำให้เพิ่ม buff แล้วก็เอฟเฟกตามนี้เป็นเวลา สองร้อย วิเนี่ยครับ ซึ่งจะลดในส่วนของ damage เนี่ยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะ random damage เนาะ การทำ damage เนี่ยห้าถึงสิบ เท่า ทุกๆ สามถึงห้า ครั้งการโจมตีนะ ทุกๆ สามถึงห้า การโจมตีนะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยครับผมที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะทำให้โดน Conqueror นะครับ ทุกๆการโจมตีครั้งที่สามนะครับแล้วก็จะทำ damage แรงขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้ติด shade นะครับทุกๆการโจมตีสามครั้งนะเออทุกๆการโจมตีครั้งที่สามนะครับแล้วก็จะทำ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ถ้ามีบอสนะครับผมอยู่ในระยะนะครับก็คือเข้ามาในระยะเนาะถ้าเป็นบอสนะจะมีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะทำให้ instantly kill นะถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้พี่ก็ไปไวเกินโอ้โหผมก็อ่านไม่ทันไงพี่ เนี่ยผมต้องรอพี่เนี่ย แล้วเมื่อไหร่พี่จะมาอีกเนี่ยผมก็ต้องไปนี่นะเนี่ยเหมือนมี skill อื่นมาเพิ่มอีกไหม อ่ะมีอันอื่นมาเพิ่มนะก็คือ power เอ่อ mimic เอ่อ mimicry เหรอ อ่ะ เมื่อ nuke ใช้ nuke อะไรก็ตามระหว่างที่ ตัวของ ตัวของ ไอ้ Saitama วางไว้วางนะครับผม ตัวของ Saitama เนี่ยจะทำ damage nuke เนี่ยแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ nuke ที่คนอื่นทำเหรอ สูงสุด ห้า ที passive นี้จะมีระยะอยู่ที่ สามร้อย วิ mimic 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 นี่คืออะไรอะ mimic นี่คือการขโมยเหรอ การขโมยมาใช้เป็นของตัวเองเหรอ ใช่ไหม เลียนแบบอ๋อ mimic คือการเลียนแบบเหรอ อ๋อฮะโอ้คือคือคนอื่นอะ คือใครก็ตามที่ใช้ skill nuke ใช่ไหมครับ เขาตัวของ ตัวของ Saitama จะก๊อปปี้มาทันทีโดย damage สูงสุดที่ก๊อปปี้ได้น่ะคือ ห้า ทีก๊อปปี้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ mimic โอ้ โอเคก็อุ้ยก็ได้อยู่นะมันก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะร่างเนี้ยมันก๊อปปี้ของ Saitama ไอ้ของกาโร่มาเนาะ เออได้ได้ได้อยู่นะเออ skill นี้ได้อยู่นะโอเคมาแล้วเมื่อกี้ซีเรียสมาแล้วก็ไปแล้ว เฮ้ยไม่แย่นะผมว่า ถ้าถ้าจะทำก็โอเคนะธาตุพืชถ้าใครต้องการธาตุพืชตัว damage ดีๆ ดี พี เอส ดีๆก็ Saitama ก็โอเคนะได้อยู่ได้อยู่นะใช้คำว่าได้อยู่ซีเรียสหลังจากที่เราอ่านกันครบเนาะก็ อยู่ไหนเอ่ยนี่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ instantly kill นะครับผมบอสทุกๆการโจมตีห้าครั้งก็คือโจมตีห้าครั้งแล้วก็มีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ฆ่าบอสทันทีซึ่ง นี่ต้องมาลุ้นอีกเหรอ เออต้องต้องต้องมาลุ้นอีกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองกดไปดูนะครับซีเรียสเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ตีเร็วขึ้นเหมือนเป็นการเหมือนมันลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้ตีเร็วขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็กด normal ตรงนี้ อืมประมาณประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ในส่วนของ อย่างตัวอย่าง Saitama เนาะก็ส่วนตัวมองว่าจะ Evo หรือไม่ Evo เป็น อี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ มัน เล่นได้หมดนะครับแต่ถ้ามีมากิมะยูโน่อยู่แล้วใช้ใช้แค่มากิมะกับยูโน่เถอะครับนะครับนอกจากซะว่าคุณต้องการตัว damage nuke ที่แรงๆนะครับตัวนี้ก็แนะนำนะครับ นะครับประมาณนี้ในส่วนของตัวอย่าง Saitama ครับผม